มาอีกหนึ่งครับบล็อกตัวต่อเลโก้แบบ Minecraft แบบที่มันเป็นรูปครับ ซึ่งพอจะเดาได้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องเดาเห็นหน้าปกก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้มาในธีมของ K-pop Demon Hunter นั่นเอง โอ้โห แน่นอนครับว่าตอนนี้กำลังฮิตกันมากๆนะครับ ยิ่งเฉพาะเด็กผู้หญิงเนี่ยชอบกันมากเลย อย่างเช่นลูกสาวผมเป็นต้นนะครับ ผมก็เลยต้องจัดตัวนี้มานะครับบล็อกตัวต่อเลโก้แบบ Minecraft ที่เป็น huntrix ล้วนๆนะครับ จริงๆเขามีหลายลายนะ แต่ลูกสาวผมต้อง huntrix กันเนาะจะมาเป็น อะไรนะซาจาบอยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> เด็กผู้หญิงนะครับ มา ก็ผมทำให้มันกระจายไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อกันนะ ดูดิ กระจายกระจายก่อนกระจายก่อนกระจายก่อน นี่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 เคป๊อปโอ้ยนี่เจอแล้ว K-pop Demon ไม่เอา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 ไม่โกงไม่โกงนะ โอเคเหมือนเดิมครับพอต่อเสร็จปุ๊บมันจะมี6หน้า เดี๋ยวเราลองมาต่อเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับ ผมจะไปได้ตรงไหนยังไงเนี่ย <laughs> เอาหน้าสีเหลืองไหม golden นี่น่าจะง่ายนะ <laughs> เอาลองเปลี่ยนลองเอานี้ดีกว่ามีตัวหนังสือชัดเจนมาก่อนนี่ อ้าวเมื่อกี้คำนี้ไม่ใช่เหรอนี่เหรอคนละอันเหรอใช่หรือเปล่า มันก็อาจจะมีหลายอันได้ใช่ไหมอันนี้เขียนว่า huntrix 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 มันบนหรือล่าง เหมือนจะเป็นขาไหมถ้าเป็นขานี่น่าจะอยู่ข้างล่างนะโอเคถ้างั้นผมต้องหา ธีม พื้นม่วงพื้นม่วง พื้นหลังสีม่วง โอ้ แบบยากเหมือนกันนะเนี่ยนี่ huntrix ใช่ไหม huntrix ใช่ขาปะเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่ขาแขนเหรอ ตรงกลางแขนแสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นโลโก้ที่อยู่ตรงกลาง เพราะว่าเท่าที่ดูรูปนี้น่าจะเป็นศอกของมิรานะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องหาก่อน วิ่งอย่างนี้เอาด้านหน้าสีเหลืองดีกว่า ด้านสีเหลืองน่าจะง่าย เพราะมันเหลืองไปหมดน่าจะไม่มีปัญหาตรงนี้ อันนี้เท่าที่ดูน่าจะใหญ่ น่าจะเป็นรูปหน้าที่ใหญ่ หาคำว่า huntrix หาตัว H โอ้นี่ผมเลือกด้านถูกปะเนี่ย แล้วแบบมันไม่ได้มาเป็นกล่องด้วยนะ มันมาเป็น อย่างนี้เลย เท่ากับว่าผมก็ไม่รู้ด้วยว่ารูปไม่รู้ตัวอย่างให้ดูพูดง่ายๆนะครับ อันนี้ปะที่ม่วงตัวเล็กๆ ไม่น่าใช่ น่าจะอันนี้ น่าจะหน้าใหญ่ๆหน่อย เห็นปะ อันนี้นี่อยู่อย่างนี้ หน้านี้ได้เป็นหน้าใหญ่หน้าใหญ่อ่ะผมได้หน้าแล้ว รู้หนึ่งหน้ากับ นี่เหรอใช่ปะเนี่ย เหมือนจะเป็นคนละสีกัน เราดูจากพวกพื้นหลังน่าจะได้นะครับ นี่พื้นหลังสีฟ้าฟ้านี้น่าจะใช่ เราคิดว่าตัวที่น่าจะใช่ไว้ก่อนนะครับ <laughs> เอาจริงนะผมก็ไม่ใช่รู้ดิว่ามัน เป็นยังไงกันแน่ นี่ป่ะ ใช่ป่ะเนี่ย เหมือนจะใช่เหมือนจะเป็นหน้านี้ แต่ว่าต้องหาหน้าให้ครบก่อนผมว่าเราต้องเล่นที่หน้าก่อนเพราะอย่างน้อยตรงหน้าเรารู้แล้วแน่นอนนี่แขนแขน เฮ้ยได้แล้ว ได้มิล่าแล้วอ้าวครับนี่มิล่ามาก่อนแล้วครับ1โอเคเพราะฉะนั้นหาต่ออุ้ยนี่ไม่ใช่นี่ต้องเป็นหน้านี้ต้องอยู่อย่างนี้ แสดงว่านี้เป็นหน้าใหญ่เราหาหน้าที่ใหญ่ๆไว้ก่อนปึ๊บปั๊บ ปึ๊บโอ้โหไม่รู้เลย อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีนี่โซอีเอาแล้วเล่นหน้าก่อนส่วนอื่นค่อยว่ากันนี่มิล่าใช่ไหมเอ้ยเอาสิครับ ทีนี้ก็ส่วนแขนของรูมิก็จะต้องมีเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ปีศาจเนาะไอ้นี่เหรอใช่ปะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่ะหรือว่าไปทางนู้น นี่ ใช่ที่มีอักขระขึ้นผมนึกคำอยู่ตั้งนานมีอักขระของปีศาจแบบเดมอน นี่ป่ะ โอเค เกือบแล้วขาดตรงตัวของโซอี้แล้วก็หัว ของตัวคำว่า H ของ huntrix นี่ป่ะหัวเขา ใช่ทางไงก็ต้องขาดหัว นี่หัวของไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย นี่หัวของรูมิแต่เหมือนจะไม่ใช่รูปนี้ อันนี้อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไว้ก่อนน่าจะเป็นท้องฟ้าอะไรเงี้ย มีลุ้นว่าจะใช่เดี๋ยวไปก่อนยังไม่ชัวร์นี่หัวรูมิ ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยรูปนี้ไม่ยากเกินไปครับใช้เวลาไม่นานนี่ป่ะแขน เอาแล้ว โอ้ยตรงนี้ต้องเป็นฟ้าสองอันเลยใช่ป่ะนี่มีม่วงหนึ่งของรูมิปึ๊บแล้วก็ปั๊บ ใช่ไหมอันนี้หรืออย่างนี้ หรืออย่างนี้อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ต่อสำเร็จครับนี่จากคลิปวิดีโอเวลาในวิดีโอผมใช้เวลาประมาณ5นาทีครับในการต่อเสร็จครับเมื่อต่อเสร็จหนึ่งครับอีก5รูปที่เหลือมันมาเองเราสามารถปรับเปลี่ยนหมุนตรงนี้ได้นี่รูปที่1นี่รูปที่2ภาพที่เห็นประจำตอนร้องเพลงแรกสุดป่ะจะไม่ผิดนะ นี่ นี่ huntrix ปุ๊บทีนี้ครับเห็นไหมด้านข้างมันเรียงกันอยู่แล้วเราก็เปิดทีละแถวมานะเปิดทีละแถวมาอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นอีกหนึ่งหน้า golden นี่เป็น golden สีทองผมว่าหน้าเนี้ยน่าจะง่ายถ้าเกิดต่อมันสีเหลืองหมดเลยอันนี้มันไม่ค่อยเป็นสีนี้นี่อ๋ออันนี้ที่ตอนแรกที่เห็น K-pop Demon Hunter ตรงนี้นะครับจากนั้นก็จะต้องมี บนล่างอีกนะใช่ป่ะ อันนี้เฮ้ยบนล่างนี่มันไม่ต่อกันแฮะรูปล่างมันไม่ต่อกันผมว่าเราต้องกลับรูปเดิมก่อนเรากลับรูปเดิมก่อน กลับรูปเดิมเพื่อที่จะเปลี่ยนไปต่อเป็นบนล่างตรงนี้ อ่ะ อันนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมป่ะด้านนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บ และอึ๊บ โอเคอุ้ยรูปนี้ยากหูใครต่อรูปนี้นี่เก่งมากเลยดูไม่ออกมันหันหลังอยู่นะครับแล้วรูปสุดท้ายคือรูปนี้อ๋อรูมิเดี่ยวใช่รูมิปะเนี่ยหน้าเหมือนยาย่าเลย <laughs> อ่ะโอเคเนี่ยนะครับทั้ง6รูปของเราอุ้ยแต่2รูปนี้ ยากไม่รู้เลยว่าเป็นใครดูไม่ออกนะครับเอากลับรูปเดิมดีกว่า กับรูปเดิม เนี่ยรูปนี้ก็ได้อะ รูปที่ภาพจำกัน นี่แหละครับบล็อกตัวต่อแบบ Minecraft แบบ ไม่ใช่แบบเรียกว่าอะไรนะลาย K-pop Demon Hunter เป็น huntrix นะครับตัวนี้มี6ลายเหมือนเดิมนะครับนี่ ไม่ยากเกินไปตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าเพิ่งได้มาเล่นเนี่ยปุ๊บใช้เวลาประมาณ5นาทีต่อได้แล้วนะครับเรารู้จักกันอยู่แล้วจุดเด่นของแต่ละตัวโซอี้ผมดำผมสั้นรูมิผมม่วงมิล่าผมแดงอะไรเงี้ยเราจะรู้กันนะโอเคนะครับถ้าเพื่อนอยากได้บ้างผมหาตะกร้ามาให้นะครับที่ใต้วิดีโอและตรง YouTube Shopping ที่มันจะเด้งขึ้นมานะครับจัดได้เลยราคาไม่แรงครับตัวนี้ทุกคนเล่นได้นะตัวนี้เป็นตัว 4x4 นะครับบางร้านมันก็จะเป็น 5x5 แล้วแต่เพื่อนๆผมหาไว้หลายแบบแล้วกันเพื่อนๆลองดูว่าชอบแบบไหนหรือว่าอาจจะไม่ชอบลายนี้เป็นลายซาจาบอยหรือลายอื่นๆก็ได้แล้วแต่นะครับผมหาตะกร้าไว้หลายแบบให้เพื่อนๆไปเลือกเอาแล้วกันนะครับโอเคครับงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่าผมมีของเล่นใหม่ๆแบบนี้ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆได้รู้จักเป็นคนแรกได้เล่นก่อนใครเพื่อนเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับปู้